โอเคครับสวัสดีครับสวัสดีคนไทยใช้จมูกหายใจครับมาอยู่กับเชนไพบ้านนอกครับวันนี้เรามาเอารังต่อร้างกันครับเอากับมาขี้มึนครับ มากับขี้มึน ดูมันเอาไกลมา ตอนนี้ฝนจะตกไหมทุกคน ลมโคตรแรงเลยน่ากลัวมากเลยมีฟ้าด้วยเดี๋ยวผมไปถึงที่แล้วผมจะถ่ายดูอีกทีนึงครับ โอเคทุกคนจะถึงแล้ว โอ้ยฟ้า ผมกลัวฟ้ามากเลยแป๊บนึงนะทุกคน โอเคเดี๋ยวจะเข้าไปตัดนะครับ ไป เป็นต่อร้างนะครับทุกคน รังต่อร้างไปดูว่าสวยขนาดไหนจะเอาไปประดับร้านครับไป
พร้อมยังครับ
พร้อมเร็วเร็วดีฝนจะตก
เอาละ
โอ้กันไกลบอกขี้มึนครับ แทนนั่น ดึงออกเลยเอก โอ้โห เจอแล้วนะ ไกลเห็นแล้วไกลเห็นแล้ว
เฮ้ยใครทำรังแตกอะ
ไอ้ท็อป
ฮะ
บักท็อป
มันไม่มีรังใกล้ๆใช่ไหม
มึงตัดเลี่ยงก็ได้ไอ้ทิศ ไม่ต้องตัดหมดขนาดนั้นก็ได้ เสียดายต้นไม้
เฮ้ยต้องถ่าย
สร้างออกซิเจนให้
มันแตก
ก็มึงตัดข้างๆให้มันโล่งไง ตัดข้างๆโล่งๆสวยไหม ใหญ่ไหม
สวยว่ะต้องซื้อแลกเกอร์แล้ว
อ้าวเนี่ยกูขายคนนั้น1,100อะกูคิดมึง1,500แล้วกัน ดีไหม
ไม่3,000เลย
โอ้โห ว่าไป
ให้3,000เลย
แม่คุยคนมีตังค์คุยยากเว้ย วันนั้นไทยท็อปมันจะเอานะเรียบร้อยมันแล้วเนี่ย ดีที่มันไม่เอา ให้พี่เจี๊ยบถามพี่เจี๊ยบจะเอาไปประดับบ้านไหมพี่เจี๊ยบไม่เอา เดี๋ยวว่ามันก็ยังไงอยู่เนาะ สวยไหมตัดให้ดีนะเว้ย สวยมากเลยทุกคนดูดิ โอ้หลังโคตรสวยอ่ะตัดออกให้หมดเลย
ดูรอบๆดียัง ฮะ
ฮะ
ดูดียังรอบๆอ่ะ
ดูอะไรดูมิมดูเลย มีรองรังใหญ่ขนาดนี้มันมีแค่รังเดียว
เอ้ยกรรไกรเล็กมาตัด
โอเคเดี๋ยวทุกคนเดี๋ยวผมช่วยเอกแป๊บนึงครับ โอเคครับทุกคนโคตรสวยเลยเดี๋ยวถ่ายรูปด้วย
ยอดเลยครับ
โอ้โหเจ๋วมาก เนี่ยเอาไปประดับครับเดี๋ยวต้องไปคิดวิธีทำวิธีพยุง โอเคทุกคนแค่นี้ก่อน คลิปนี้อาจจะไม่ยาวครับฝากติดตามกดไลค์แชร์ด้วยครับเดี๋ยวไปถึงร้านแล้วให้ดูอีกทีหนึ่ง
เนี่ยจะไปอยู่ไงวะเนี่ย
นะครับ ฮะ
เราจะไปไงวะ
อุ้มไปดิ มึงต้องอุ้มเอาอ่ะ
มึงอะต้องอุ้มอ่ะ
กูอุ้มไม่ได้กูไม่ถนัด
ตำรวจเห็นตำรวจจับเราป่าวะเนี่ย
จับเหี้ยอะไร <laughs> รังต่อ <laughs> มึงก็บ้า เออไม่ใช่สัตว์สงวนซะหน่อย รังต่อร้างโอเคทุกคนไป กลับบ้านไป เดี๋ยวกูเดินไปดูรังมิ้มก่อนแป๊บนึงแม่งโคตรน่าดูเลยทุกคน ดูหมายดิ
ก ว่าไปไม่ถึงบ้านเราวะ
ทำไม ถึง
บาลังมันบอบบางเหลือเกินวะ
บางๆมึงก็ไปเบาๆดิ นี่อดเมียครับอดเมีย
แล้วแต่เอา บัตรประชาชนเอาไปถ่ายหรือเอาไปถ่ายพรุ่งนี้
เฮ้ยมึงจับถ่ายยัง
<laughs> หันมาก่อนว่าจะอันนี้ซะหน่อยโอเคครับถึงร้านแล้วครับ ถึงร้านแล้วนี่ร้านที่จะมาประดับเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวครับ มึงจะไว้ตรงไหน
กูต้องไว้แถวๆข้างหน้าร้านนั่นแหละ
เราจะไว้หน้าร้านมากไม่ดีเดี๋ยวลมพัดมา มันจะแตก
เนาะ นี่เราจะเก็บไว้ไงได้ปะเก็บไว้ไงก่อนนะ
โอ้ย เครื่องเกิด เหมือนในตู้ไง เอาผ้ารองหนาๆนิ่มๆ
เออ เอาไหม เอาไหม
วัยรุ่นมาเห็นมันก็เอาไปตีเลย
เออเด็กน้อยมาตีหนึ่ง
อ้าวก็เขียนไอ้กระดาษติดแล้วดิใครตีปรับ 15,000 แค่นั้นแหละ
เรียบร้อย
ใช่ไหม
เออ
ใช่มันของหายากเลยเนี่ยเรามันเอาไว้สำหรับค้าขายแหละ
เออนี่ไงนี่ไงอันนี้มัน
เป็นขั้นๆนะ
จิ้งจกอยู่ไหนวะ
อันนี้ก็เป็นชั้นอยู่แต่มันอันนี้มันอ้อมไว้ไง
อันนี้ก็เป็นชั้นนะเนี่ย แต่ว่ารังมันอ้อมไปเฉย
เดี๋ยวลมฝน
เคลือบพลาสติก โอเคกลับแล้ว
แลกเกอร์อยู่ไหนบ้างแลกเกอร์